สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MI More วันนี้มารวม gadget ราคาถูกที่สาย smart home เนี่ยพลาดไม่ได้เลยยิ่งเราเอาใช้กับ Apple HomeKit เอ๊ะแต่ว่าจากหน้าปกเลยมันเป็นของ Smart Life Tuya หรือว่า Zemismart ใช่ไหมแน่นอนจากแบรนด์นี้ราคาดี แต่ว่าเอาไปเข้ากับ Apple HomeKit ได้ไม่มีปัญหาเลย ตัวแรกไฮไลท์เราเลยก็จะเป็น
Okay.
Hub M6 เนาะแล้วมันต่างจากตัวก่อนหน้านี้ยังไงก็จะเป็น Hub M1 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะเรียกว่าอัปเกรดก็ได้ไม่เต็มร้อยเพราะว่าเขาจะไม่ได้รองรับ Thread Protocol หรือว่าใครสาย Matter หรือว่า Thread เป็นหลักเนี่ยจะต้องใช้ M1 อยู่นะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยทำงานแทบจะคล้ายกันเลย แต่ว่าตัวนี้อัปเกรดเรื่องเสาสัญญาณความเสถียร Zigbee 3.0 ครอบคลุมพื้นที่ได้เยอะกว่า แล้วก็อุปกรณ์ได้เยอะกว่านั่นเองนะแล้วก็จะรองรับอุปกรณ์เพิ่มอีก 2 อุปกรณ์ก็จะเป็นตัว IR USB แล้วก็ตัว Digital Door Lock ของ Zigbee รุ่นใหม่ๆนั่นเอง แล้วควรจะอัปเกรดไหมถ้าเกิดว่าใครมี Hub M1 อยู่แล้ว ก็ตัวเนี้ยมันสามารถเอาอุปกรณ์เข้า Apple HomeKit ได้เหมือนกันสำหรับคนที่มีอุปกรณ์ Zigbee แล้วสัญญาณไปไม่ค่อยถึง หรือว่าจากตัวแม่ไปยังลูกๆอุปกรณ์แล้วชอบหลุดก็แนะนำเป็น Hub M6 ไปเลย Zigbee เนี่ยไม่มีปัญหาเลยบ้านทั้งหลังเราก็ใช้ Zigbee อยู่แล้ว อีกวิธีแก้สำหรับใครที่ใช้
Okay.
Hub M1 แล้วสัญญาณไปไม่ถึงเพราะไม่ได้มีเสาสัญญาณก็ใช้พวก Zigbee Repeater ก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่ง 2 อุปกรณ์นี้ก็จะเป็นตัว IR Remote Control แล้วก็จะมี Smart Switch หรือว่า Scene Switch นั่นเองเอามันก็เป็นแค่สวิตช์ปุ่มกดหรือเปล่าตัวนี้ก็เป็นแค่ตัว IR Blaster ใช่ไหมมันก็เชิงใช่แต่ก็ไม่ใช่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวทวนสัญญาณหรือว่าเป็น Repeater ให้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ความสามารถพิเศษก็คือตัวนี้สามารถเอาเข้า Apple HomeKit ไม่ใช่แค่สั่งเปิดปิดนะ สั่งเป็นเหมือนพวก Sensible ตัวละ 4-5,000 บาทได้เลย ปรับอุณหภูมิปรับโหมดไถแต่ละองศาได้ไม่มีปัญหา ตัวนี้ก็เหมือนกันเหมือนพวกสวิตช์ที่ต้องเอาเข้า Apple HomeKit อันละหลายพันบาท แต่ว่าทั้งคู่เอาเข้าผ่าน hub 2 ตัวนี้ได้ นี่เสถียรด้วยแล้วก็เป็น Zigbee แถมตัวนี้ใช้งานง่ายมี 4 ปุ่มกดปุ่มละ 3 ฟังก์ชัน กด 1 ครั้ง 2 ครั้งแล้วก็กดค้าง แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยสามารถพกเคลื่อนที่ได้เป็นแบบแม่เหล็กติดกับผนังได้ ใช้งานง่ายเดี๋ยวไปดูกันก่อนอื่น เราก็เชื่อมต่อกันมาเรียบร้อยแล้ว มาดู Hub M6 ตัวไฮไลท์ก่อนเลยแล้วกัน เราก็มีทั้ง 2 ตัวเลยนะ ด้านซ้าย M6 ด้านขวา M1 เนาะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ใช้งานดีด้วยนี่ Sub Device นะครับผม อันเนี้ยเราต่ออุปกรณ์ Zigbee เป็นหลักนะ ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้กับ Matter หรือ Thread เนี่ยอาจจะต้องไป M1 นะครับผม อันไหนที่เป็น
Okay.
Zigbee มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ด้านซ้ายบนมาเนาะแน่นอนมีไฟตรงนี้ดวงหนึ่งอุปกรณ์แรกเลยตัวนี้ไม่ใช่ของ Zemismart ก็จะเป็นตัว Zigbee ทั่วไปนี่แหละ อันนี้เราตั้งไว้กด 1 ครั้งก็ให้ไฟเปิด 2 ครั้งไฟปิดทั่วไปอยู่แล้ว อันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมนี่ตัว hub มันก็รวดเร็วกันอยู่แล้ว อันนี้ Zigbee ตัวนี้ Zigbee ตัวไฟเนาะอุ้ยกด 1 ครั้งเนี่ยไปโดนไฟเปิด 2 ครั้งปุ๊บปุ๊บก็จะให้ไฟมันปิดแต่เราให้มันค่อยๆวูบลงไป หรือว่าเป็นแบบค่อยๆ dim นั่นเอง 3 อุปกรณ์นี้มัน Zigbee มันก็ค่อนข้างรวดเร็วไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของตัว Air แล้วก็ Working Air นี่มี 2 อันใช่ไหมก็ตัว Blaster หรือว่าตัว IR Remote ของเราอ่ะมันสามารถเชื่อมต่อได้ 2 แบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเอารีโมทแอร์ปัจจุบันเนี่ยไปให้มันเรียนรู้ปุ่ม แล้วก็สร้างอุปกรณ์ขึ้นมา หรือว่าจะเลือก device ที่มันรองรับในเซิร์ฟเวอร์ของเขาอยู่แล้วก็ทำได้เนาะของเราเนี่ยก็สร้างมาทั้ง 2 อันเลย แล้วก็จะมีตัว Smart Curtain ด้วยรองรับ Zigbee แถมมีแบตจะเสียบเอาไว้ตลอดก็ได้ หรือไม่ต้องเสียบค้างก็ได้ ใครยังไม่ได้ดูคลิปล่าสุดของเราเนี่ยไม่ใช่ของ Zemismart ก็เอาเข้า Apple HomeKit ได้ แต่ของ Zemismart เนี่ยแน่นอนส่วนใหญ่มันเอาเข้าได้อยู่แล้ว ก็จะเป็นตัวที่
Okay.
3 นะครับผมนี่ปิดอยู่แน่นอน ยังไม่ได้เสียบเลย ตอนนี้เราใช้ตัว Wi-Fi อยู่เนาะ ใครยังไม่ดูก็อย่าลืมกลับไปดูนะครับผมใช้งานง่ายราคาถูกแล้วก็เสียงเบา รองรับน้ำหนักได้โคตรเยอะ มาต่อนี่โฟแก๊งอันนี้ความพิเศษเลย สามารถเลือกฟังก์ชันได้นะ ด้านขวาล่างเนี่ย ตอนนี้เราใช้เป็นแบบปุ่มทั่วไปเนาะ ก็button 1 2 3 4 ทั่วไปถ้าเกิดว่าด้านล่างมันสามารถลิงก์กับไฟได้เนี่ยจะเป็น remote dimming ก็ได้ แต่เกี้มันอยู่ตรง device trigger นะครับผมอ่ะลองไปตัว remote dimming เราก็สร้างหมวดหมู่หรือว่าจัดกลุ่มตัวหลอดไฟเอาไว้ แล้วก็ใช้ปุ่มเนี่ยเพื่อทำการ dim ไฟไม่ใช่แค่เปิดปิดนะ กดให้มัน dim แบบค่อยๆ dim ขึ้น dim ลงอะไรเงี้ยได้เลย แต่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นฟังก์ชันแรกนี่แหละ device trigger อันแรกก็อ๋อเปิดปิดผ้าม่านปุ๊บปุ๊บปิด แล้วอันที่ 2 ก็เปิดปิดประตูรั้วเหมือนกัน ก็ทั้งคู่มันผ่านตัว semi smart เนาะมันก็เป็น wireless switch ทั่วไปนี่แหละที่มันกด 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วจะให้อุปกรณ์อะไรทำงานก็มา create intelligence หรือว่าสร้าง automation ปกติทั่วไปได้เลยนี่อันนี้ก็เปิดปิดประตูบ้าน button 3ก็เปิดปิดสวิตช์ไฟตะกี้ส่วนที่เหลือก็เป็นอุปกรณ์ Zigbee ทั่วไปเนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครใช้ Matter ที่รองรับผ่าน Wi-Fi ก็เอาเข้าได้อ่ะแล้วก็มาในส่วนของตัว IR Blaster หรือว่าตัว Remote Air กันหน่อยดีกว่า อันนี้เราก็สร้างมา 2 แบบที่เราบอกเนาะจะ add อุปกรณ์ก็ได้เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรที่ใช้รีโมทอินฟราเรดอย่างพัดลมเราหรือว่าอย่างทีวีอย่างเงี้ยก็ทำได้เลย อะไรที่เรามีรีโมทในการสั่งงานเนาะมันก็สามารถมาเรียนหรือว่าเรียนรู้ผ่าน 2 แบบได้เลยไม่ว่าจะเป็นการใช้รีโมทในการจี้ แล้วก็ให้ตัวนี้รับสัญญาณเรียนว่าปุ่มนี้เอาไว้ทำอะไรเนาะหรือจะเลือกจาก Database เนี่ยพวกนี้ก็สามารถทำได้นะ แล้วพวกนี้ก็จะเป็นลูกๆของตัว Hub M6 นั่นเองแต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ แล้วก็กดจุด 3 จุดด้านขวาบนตะกี้มาเนาะแล้วก็ share via Matter Gateway นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็สามารถเอาเข้า Apple HomeKit แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยจะไปด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็นี่แพลตฟอร์มอื่นๆที่รองรับตัว Matter เขาก็เอาเข้าแล้วก็เอาไปใช้งานได้หมดเหมือนกัน ซึ่งพวกนี้มันราคาเนี่ย500 นิดๆเท่านั้นเอง อันนี้ก็ 500 เหมือนกัน แล้วก็ตัว Hub เนี่ย 1,400 กว่าบาท ทั้งหมดนี่ 2,000 บาท ยังไม่เท่ากับว่าอุปกรณ์ HomeKit แบบ Official อันหนึงเลยนะครับผมอ่ะเรา Copy ตัวโค้ดแล้วก็เอาไปใส่ใน Apple HomeKit กันหน่อยดีกว่า กด Copy โค้ดไปก่อน อันนี้จะเป็นผ่าน Matter นะ แล้วก็ด้านขวาบนกดบวก Add Accessory ทั่วไปนะครับผม กด Enter Code ถ้าเกิดว่าเราไม่เจออุปกรณ์นะครับผม จากตรงตะกี้มาเลยก็ทำได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครซื้ออุปกรณ์มาใหม่ ปกติแล้วเนี่ยมันจะต้อง add เข้ามาให้อัตโนมัติเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ add เข้ามาก็มาทำแบบเดิมได้เหมือนกันนะ ระหว่างที่มัน
Okay.
add ก็ตัวนี้มันเป็นตัวทวนสัญญาณหรือว่า Zigbee Repeater ด้วยนี่ ตอนนั้นเอาตัวไฟไปเชื่อมต่อในห้องทำงานเนาะ แล้วตัวนี้มันก็ไปควบคุมแอร์ในห้องทำงานของเรา เพราะว่าตัวนี้มันเสียบปลั๊กเอาไว้ตลอด มันก็ทวนสัญญาณให้ได้ไม่มีปัญหา เป็นทั้งรีโมทคอนโทรลเป็นทั้งตัว repeater 500 บาทเอง ปกติซื้อ repeater ที่มันต่อ USB ก็ 3-400 แล้วใช่ไหม บางที time out หรือไม่เจอก็ไปกดใหม่นะ เราก็ขึ้นมาแล้ว นี่สร้าง Bridge Location เป็น Hub M6 เลยแล้วกัน <laughs> แล้วพวกตัว accessory ต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมมา customize หรือว่ามาใส่แบบนี้เลยนะ มันจะมา
Okay.
auto แล้วก็พ่วงมาหมดเลยนะครับผม อะไรที่เป็น Zigbee แล้วก็รองรับหรือว่าอะไรที่มันพ่วงกับ Hub M6 แบบเราเนาะ continue เนี่ย bridge add to home อ่ะเรียบร้อยแล้วก็ continue เลยเนื่องจากเรามีอุปกรณ์อื่นอีกเนาะมาแล้วผ้าม่านจากตัว Tuya Smart อุ้ย ใช้งานด้วยหมุนหมุนหมุนอ่ะมาที่ห้องเดิมเลยเป็น M6 ตอนนี้มันไม่ได้เปิดอยู่มันก็หมุนไปเรื่อยเลยนะ เสร็จเรียบร้อย มาแล้วอีกไฮไลท์ที่เราบอกไปเลยนะครับผมก็จะเป็น Zigbee IR Remote Controller ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูแผงควบคุมกันเหมือนตัว Sensibo เลย หรือว่าตัว Hub M3 Air Controller ไปอ่ะชื่อจะได้ไม่ซ้ำกัน เวลาควบคุมก็เหมือนกับ Aqara Hub M3 เลยนะครับผมขนาด Hub M2 มันยังทำแบบนี้ไม่ได้นะอ้าวหลอดไฟ Zigbee ตรงนี้ก็มาด้วยเหมือนกันนะ ก็แน่นอนตัวสวิตช์4ปุ่มอันนี้ที่เขาโชว์มาตั้งแต่ตัว Product แล้วนะครับผมว่าไปได้หลายแพลตฟอร์ม แต่ต้องมี hub ก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็น M1 หรือ M6 นั่นเอง แล้วความดีงามก็คือหลังจากที่เขาเข้าไปยัง Apple HomeKit อ่ะหมดแล้ว คือมันก็สามารถมา add ฟังก์ชันหรือว่าใช้อีกฟังก์ชันต่างๆเนี่ยในการควบคุมเนี่ยอุปกรณ์ Apple พวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมไม่ใช่แค่ใช้ฟังก์ชันในการควบคุม หรือว่าเลือกอุปกรณ์จาก Semi Smart นะอ่ะเข้ามาดูกันหน่อยดีกว่า นี่จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ผ่านมายัง Hub M6 นั่นเองเนาะตัว Air เนี่ยกดมาทีนึงเนี่ยสามารถใช้ควบคุมแบบนี้กดคู่ปุ๊บแล้วก็มาปรับองศาแบบนี้ได้ง่าย ๆเลยนะ อุ้ยส่งสัญญาณรีโมทไปเปิดปิดแอร์ห้องทำงานของเราเรียบร้อย curtain นี่กดปิดกดเปิดจากตรงนี้ได้เลย ตอนนี้เปิดอยู่ปิดก่อน ตอนนี้เขาก็หมุนเรียบร้อย แต่กดเปิดกดปิดไม่ยอมหยุดนะครับผมไม่มีตัวอะไรให้มันเป็นแรงต้านทานเดี๋ยวต้องไปปิดจากแอป Smart Life ก่อนก็เลยยังไม่ได้ติดตั้งนะแล้วก็เข้ามาในส่วนของตัวสวิตช์กันหน่อยดีกว่าเนี่ยก็จะมี button 1 button 2 button 3 button 4ที่เราสามารถมา add automation เพิ่มไปอีกจากใน Apple HomeKit ได้เลย ถึงแม้ button 1 กับ button 2 เราใช้บาง automation ในตัว Smart Life แล้วใช่ไหมแต่ในนี้มันก็สามารถ add ทับไป เวลาเรากดเนี่ยมันก็สั่งงานพ่วงทางแอป Smart Life หรือว่า Apple HomeKit ได้เลยนะ แล้วคือฟังก์ชันเนี่ยมาโคตรเยอะ แล้วก็ยังไม่ได้โชว์ตัวปุ่มเลยนี่ มันก็เปลี่ยนฐานง่ายๆเหมือนกัน แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบแม่เหล็ก ซึ่งเขาจะมีกาวสองหน้านี้ หรือจะยิงพุกกับสกรูก็ได้แปะกับผนัง แล้วตัวปุ่มเนี่ยถือไปหิ้วใช้ได้รอบบ้านเลย เสร็จแล้วก็เอามาแปะคืนได้ง่าย ๆ แบบนี้ ทางหน้านี้ก็ผ่าน Hub M6 มานั่นเอง ใครที่มีสวิตช์ทั่วไปสวิตช์ Zigbee หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยก็สามารถเอาเข้าแล้วก็มาใช้ผ่าน Apple HomeKit ได้ง่ายๆ แบบนี้เลยนะ ซึ่งราคาที่มันไม่ต้องผ่าน Apple HomeKit แบบ Certified มันก็ค่อนข้างถูกนะแน่นอนแล้วพวกนี้มันก็ผ่าน Zigbee ควบคุมได้รวดเร็วไม่มีปัญหาในการใช้งานอยู่แล้วอ่ะลองมาสัก Automation ปุ่มที่4ยังไม่ได้ใช้งานนี่ Single Click กดไปทีหนึ่งแล้วก็ให้ไฟทั้งบ้านปิดเลยก็ได้ Light Off โอเค เสร็จเรียบร้อยกด done แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกเป็นหลายอุปกรณ์ก็ได้อยู่แล้วกด Add ปุ่มที่4 double click ใช่ไหมเนี่ยก็มาเลือกได้เลย จะให้ไฟไหนเปิดปิดบ้างนี่ไฟบนหัวเราเลย ก็ให้มันเปิดขึ้นมาแล้วกัน โอเค แล้วนี่จะเป็นอุปกรณ์ถูกๆจาก Smart Life Tuya ที่เอาเข้า Apple HomeKit หรือว่าเป็นอุปกรณ์ใหม่ๆ ที่มาควบคุมแอร์ได้ง่ายๆเลยรวมถึง Scene Switch ด้วย แล้วก็ในส่วนของตัว Hub M6 กับ M1 เนาะใครที่มี M1 อยู่แล้ว แล้วสัญญาณครอบคลุมหรือว่าถึงไม่จำเป็นต้องใช้ antenna โอเคอันนี้ก็ไม่ต้องอัปเกรดก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้สัญญาณเสถียรขึ้นรองรับอุปกรณ์เพิ่มเติมแล้วก็ไปได้ไกลกว่า Hub M6 ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยเอาเข้า Apple HomeKit ก็ได้ง่ายๆ แบบที่โชว์เข้าไปผ่าน Matter นะโอเคในส่วนของลิงก์สินค้าแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย